สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง beambist อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาดู นะครับโครงการพัฒนาความรู้ทักษะนะครับ upskill ใหม่นะครับหรือเรียนรู้ทักษะใหม่นะครับ Reskill นะครับของธนาคารออมสินเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้เราอะกรอกข้อมูลอะไรหรือเปล่า เพราะว่าบางทีผมเนี่ย สมัครร้านค้าถุงเงินไปแล้วเนาะแต่ว่าผมจะสามารถ ทำต่อได้ไหม นะสำหรับร้านค้าคนละครึ่งพัดนะครับ ที่ต้องการที่จะทำผมก็จะ มาสรุปหัวข้อให้ฟังเลยนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ หลักสูตรนะครับ Smart Finance นะครับ upskill ใหม่นะครับ พัฒนาความรู้ทางการเงินนะครับ เพื่อร้านค้ารายย่อยนะครับ โครงการ นะครับ คนละครึ่งพัดนะครับ เรียนจบนะครับ รับสิทธิ์2,000 บาทนะครับ ร้านค้าเลยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มเรียนหรือเปล่า ผมก็ต้องบางทีผมก็อายุไม่ถึงอะเนาะแค่ประมาณ16 17เองนะ16เองนะครับ ก็ยังไม่สามารถทำได้นะครับ ก็ประมาณ20ปีขึ้นไปนะ โครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยนะครับ คือความรู้ทักษะใหม่เลยนะ upskill นะครับ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่นะครับ up Reskill นะครับของธนาคารออมสินนะครับเขาบอกว่าระยะเวลาเรียนตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน19 พฤศจิกายน19 ธันวาคมนะครับ268เลย นะผมไม่รู้ว่ามันจะ อะไรได้หรือเปล่านะครับ เพิ่มเสริมนะครับ เพื่อเสริมเนี่ย ความรู้ทางการเงินนะคือความเข้าใจเนี่ยและทักษะการบริหารจัดการเห็นไหมที่ผมบอกว่าการเงินน่ะที่เพิ่มขึ้นนะและสามารถนะครับนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปกับประเภทธุรกิจได้นะครับได้เพียงเป็น <coughs> ประกอบนะครับการนะครับร้านค้านะครับโครงการคนละครึ่งพัดนะเป็นบุคคลธรรมดาเลยนะฮะหลักสูตรนะครับมีอะไรบ้างนะฮะก็จะมีไอ้นี่นะครับคือ Smart นะครับ Finance นะครับ upskill ใหม่นะ หรือว่าหลักสูตรนะครับพัฒนานะครับความรู้ทางการเงินเพื่อ ร้านค้ารายย่อยใหม่นะ ที่ผมบอกมาวันนี้ครับก็คือเนื้อหาเนี่ยหลักสูตรนะครับ ประกอบด้วยอะไรนะครับหนึ่งก็คือทำบัญชีเนี่ยรายรับรายจ่ายเลยรายรับรายจ่ายเราต้องทำให้หมดนะครับ ทุกคนไม่ขาดแม้แต่สตางค์บาทเดียวทุกบาทเลยทุกบาททุกสตางค์ไม่ขาดแม้สตางค์บาทเดียวเลย นะที่ผมบอกมานะครับ อย่างเช่นผมสมมุติผมอายุ20แล้ว ผมต้องการที่จะ สมัครไอตัวคนละครึ่งพัดใหม่นะผมก็มาสมัครผ่านนี้ได้ถ้าผมมีบัญชีกรุงไทยใช่ไหมมีบัญชีกรุงไทยมีแอปเป๋าตังมีแอปถุงเงินหรือว่าคนละครึ่งพัดด้วยผมก็สามารถสมัครในนี้ได้ ถ้าผมมีธนาคารออมสินนะผมเคยมีประวัติธนาคารออมสินนะครับ หรือว่ามีประวัติกับธนาคารกรุงไทยนะครับออมสินกับกรุงไทยมันก็เชื่อมต่อกันนะครับกรุงไทยจะเชื่อมต่อธนาคารออมสินมันจะเป็นออมสินพวกเดียวกันเลยนะ พอเข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็การทำธุรกิจนะครับที่เข้าง่ายเลยเข้าถึงง่ายนะครับ ใช้ต้นทุนต่ำนะครับทำได้จริงนะครับ เทคนิคนะครับ การตั้งราคาขายนะครับ ดูก่อนนะครับดูก่อนกู้รู้ก่อนเป็นหนี้เลยนะ คือเข้าเรียนครบตามเวลาครับ ตามระยะเวลามีผลนะครับ คะแนนสอบนะครับ หลังเรียนไม่น้อยกว่า 60% นะ แล้วก็มีผลนะครับ คะแนนหลังเรียนนะครับมากกว่า เรียนนะครับ จึงจะถือว่า ได้ดำเนินการนะครับ upskill สำเร็จนะครับ หรือว่า reskill สำเร็จเลยนะครับ แล้วก็ 5 ขั้นตอนนะครับ การ reskill นะครับ ลงทะเบียนอบรมทำ present นะครับ pretest นะครับหรือว่า present นะครับผม แล้วก็ อบรมนะครับ ออนไลน์ครับทำ post test นะครับ process นะครับ process ใหม่นะแล้วก็ ผ่านการอบรมนะครับ ตั้งแต่นะครับกระทรวงเนี่ยการคลังเห็นไหมจะทำการตรวจสอบนะครับจะตรวจจับนะครับ ว่าสอบสิทธิ์นะครับ และประกาศนะครับผลร้านค้านะครับ ที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ในวันที่ 23 ธันวาคม 68 นี้ จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านถุงเงินและ SMS กับถุงเงินนะครับ อันนี้คือถุงเงินและ SMS นะครับถุงเงินกับ SMS เลยนะ แล้วก็ร้านค้าจะได้รับนะครับ สนับสนุนเนี่ยจากภาครัฐนะครับ สิทธิ์ละไม่เกิน 2,000 บาทนะฮะหรือว่าในวันที่ 25 ธันวาคม 68 เลยนะครับ 268 นะครับ25 ธันวาคม 268 นะครับผม หรือว่าใครนะครับที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถสมัครได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับร้านค้านะครับถุงเงินในโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับนะฮะก็จำนวนนะครับ400,000 ล้านค้าเลยนะฮะก็400,000 กว่าร้านค้านะก็เกือบจะครึ่งกลางแล้วนะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ประกาศผลนะครับร้านค้าที่ได้รับนะครับสิทธิ์ในวันที่ 23 ธันวาคม 68 นี้นะครับผ่านลงทะเบียนนะครับผ่านลงทะเบียนผ่านอะไรนะครับถุงเงินนะฮะแล้วก็กับSMS นะครับจะได้รับเงินวันที่ 25 ธันวาคม 68 นี้นะครับผม ก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับใครที่ต้องการที่จะใครที่มีปัญหาอะไรต้องการที่จะสอบถามนะฮะก็สามารถ ติดต่อไปที่ GSB Connect ได้นะครับGSB Contact Center นะครับ เมื่อกี้ผมมองผิดนะ สอบถามข้อมูลเนี่ย GSB Contact Center เลยนะครับ โทร111นะครับ13ตัวแล้วก็51ตัวนะครับ1115นะครับ กด7ตัวเลยนะครับ กด7เลยนะครับมา ถ้าเราการที่จะเริ่มเรียนเรากดที่คำว่าเริ่มเรียนนี่ผมจะไม่เรียนให้ดูนะ เพราะว่าผมไม่มีร้านค้า ผมไม่เคยมีประวัติกับแอปเป๋าตังหรือว่าถุงเงินเลยนะ โอเค นะครับก็อันนี้เราก็สามารถเข้าไปดูได้นะฮะแต่ว่าไม่ต้องไปกรอกอะไรนะ นี่เห็นไหมเป็นเบอร์โทรแล้วก็อีเมลของเรานะ โอเค เดี๋ยวจะมาสมัครให้ดูกันเลยนะครับ โอเค ไปก่อน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็เพื่อนๆก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมรักเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีอะไรสนใจก็สามารถโทรไปที่ 1115 นะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็โทรไปที่ 1115 แล้วก็กด 7 เลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้ร้านค้ากันเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงวันที่ 23 นะครับเพื่อนๆ โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ